โค้งสุดท้ายเนาะค่ะ
โค้งสุดท้าย
709ปู่บอกว่า709นะคะ
สองตัว74กับ79
74 79
79
74ตัวเดิมที่เรามารอบแรก
74นี่ก็ยังเป็นตัวเดิมอยู่เนาะ
แค่นั้นนะ
79
มีพิเศษไหมครับสองตัวนี่มีพิเศษไหมครับปู่
ฮะ
มีที่ว่าเด่นพิเศษไหมครับปู่
ปูวงกลมอ่อย
หมายถึงว่าสองตัวนี้ตัวไหนเด่นสุดครับปู่
มันอยู่นี่แหละถ้าสามตัวถ้าเขาเปิดให้ไม่ต้องถูกหมด
ถูกหมดอ๋อถ้าเขาเปิดให้
ทั้งสามตัวทั้งสองตัวนั่นแหละนั่นแหละ
ปู่บอกว่าถ้าเขาให้เนาะถูกหมดว่าอย่างนั้นนะคะวันที่
เขียนวันที่
ชื่อปูด้วยปูฤาษีสุรัตน์
ใช่
ปูใช้ปูสุรัตน์ก็ได้นะ
สุรัตน์
ศรีสุรัตน์นะครับ
ปู่ฤาษีสุรัตน์
709นะครับ
709
74นี่ก็ยังเป็นตัวเดิมเนาะ
ตัวเดิมรอบแรก
ครับ
ค่ะ
สองตัวก็74 79
มาย้ำโค้งสุดท้าย3ตัวเนาะ
มาย้ำโค้งสุดท้าย
จ้ะ
ยังเหมือนเดิม
ฝันดีว่ามีเขามาบอกเลย
หลวงปู่สวงมาบอก
ค่ะ709 74 79นะคะ
ตัวเลยนะทุกท่าน
ค่ะ
โอเค
ปู่ครับพอจะเล่าความฝันให้ฟังได้ไหมครับพอจะเล่าความฝันให้ฟังได้ไหมครับว่าปู่ฝันว่ายังไงครับ
ว่าอะไรเฮ้ย
ว่าปู่ฝันยังไงเล่าให้ฟังได้ไหมครับ
โอ้
ครับเอานี้ลงก่อนก็ได้ครับ
ปู่ฝันว่ายังไงครับปู่ได้ทรัพย์ยังน่าจะ
เห็นแต่คนปลูกพริกเป็นแถว
ครับ
ผมบอกว่าจะเปิดให้แล้วคนปลูกพริกปลูกเป็นแถวผมยังสงสัยอยู่นี่
สงสัยอะไรเนาะค่ะ
สงสัยว่ายังไงครับปู่
สงสัยว่าเขาจะเปิดให้สามตัวแล้วสองตัว
เปิดให้สองตัวหรือ
ฝันว่าปลูกพริกนะคะ
ให้เปิดทั้งสองตัวสามตัวเนาะได้มาหาปู่อีก
มานี่ถ้าพวกเราเขาเปิดให้แล้วถ้าพวกเราโกหกไม่มีหวังหรอกที่นี่เสร็จ
คือไม่เข้าเลย
อด
แสดงว่าภูมิเขาเปิดแล้ว
ภูมิเปิด
ภูมิเปิดแล้ว
แต่เราต้องซื้อตรงไว้อย่างนั้น
ซื้อตรงๆปู่บอกว่าซื้อตรง
ไม่ต้องกลับเลย
จะถามอะไร
ฝันสั้นๆเนาะฝันว่าปลูกพริก
ครับ
ได้ทรัพย์ถาบานดำเตี้ยบ่จ้ะ
อะไรเนี่ย
ฝัน
ได้ทรัพย์แค่บานดำเตี้ยเป็นแน่บ่จ้ะ
อ่า
ฝันสั้นๆ
อ่า
ฝันนี้ฝันนานหรือยังคะปู่
ฝันนานแล้วยังครับ
ฮะ
ฝันนานแล้วยังครับ
เมื่อคืนนี้
โอ้ฝันเมื่อคืนสดๆ
ไม่ใช่ว่านานนะ
วันโค้งสุดท้ายพอดีนะปู่เนาะ
นี่ถ้าเขาเปิดให้ วันออก วันที่ 1มาแต่เช้า
มาบอกเลข
มาเอาไปซื้อเลย
มาบอกเลขด้วยป่ะปู่
ผมไม่คุยเลย เอาเงินก่อนก็ได้เขาก็เปิดให้
อืม
ซื้อเอา
เอาเงินก่อนก็ได้อ๋อถ้าเปิดให้
แต่ห้ามอย่าไปบอกคนอื่น
อย่าไปบอกคนอื่น
มันไม่ดี
อย่าเสียงดัง
เอาที่พวกเรา
เอาแต่พวกเรา
ดังด้วย
กระซิบกระซิบ
ครับ
ผมไม่ว่าอะไรแล้ว
อย่าบอกคนอื่นนะอย่าบอกคนอื่น
เบาๆนะคะ เดี๋ยวเจ้ามืออัน
อันนั้นปะนี่
แอบซื้อ อย่าส่งเสียงดังเดี๋ยวเจ้ามือ
เอ็งถามฝันเห็นหลวงปู่สวงไหมถามดิ
ให้พรลูกหลานนะปู่อ่ะ
ให้พรลูกหลานในช่องหน่อยครับ
เผื่อลูกหลาน
ให้พรหน่อยครับ ให้พร
ให้พรลูกหลานจะได้ไปซื้อให้ถูกทุกคนนะครับ ที่ชมอยู่ในช่องครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมินาบุญกัมเมนะ โดยเนชะผลบุญแห่งข้าอุทิศไปนี้ ขอให้มาคำโชอุดหนุนบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ พระมหากษัตริย์ เม็ดลักษเด็จเพื่อรัสัตว์น้อยใหญ่ พระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาเล พระนางธรณี พระแม่น้ำคงคา พระมะจุราชนายพันปิยบาลนายพันธุระ เสนาบดี กับทบาลทั้งสี่สีอัมมาตนมาธิกา เบื้องบนจนถึงสุด พรหมมหาเบื้องต่ำ ตั้งแต่เจวีขึ้นมา จนถึงมนุษย์โลก โดยครอบสุดจักรวาลอนันต์จักรวาลท่านทั้งหลายที่ต้องทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ท่านทั้งหลายที่ได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยเดชะผลบุญแห่งข้าอุทิศไปนี้จงเป็นปณิสัยเป็นปัจจัยเพื่อกระทำให้แจ้ง ซึ่งพระนิพพานในบรรจุบันการนี้เทิน
สาธุสาธุจ้ะ
สาธุสาธุ
ปู่โชว์อีกครั้งครับผม
ก่อนจบครับ
โชว์อีกครั้งครับ
โชว์อีกครั้งหนึ่งครับ ทุกคนปู่ไม่มีอะไรจะ
อีกครั้งนะทุกคนของฝากจากปู่ฤาษีสุรัตน์เนาะ
บังไหม
โค้งสุดท้าย
ปู่มือบัง
เปิดโค้งสุดท้ายครับปู่
ปู่เอามือนี้ครับ โอเคโอเคได้
บังเลข79เด้อนะคะมือปู่บังนะคะ
สองตัวมี 74แล้วก็79เนาะ
FC
เขาให้กับให้เนาะค่ะเนาะเขาเปิด
วันที่30ให้มาใหม่นะครับ
คือสิให้เลยเนาะค่ะเนาะ
เดินทางมาอีกครั้งหนึ่งในช่วงโค้งสุดท้ายนะ ปู่บอกว่าถ้าภูมิที่นี่เปิดเนี่ย
ปู่ฤาษี
ได้แน่นอน
ได้มาเจอปู่เนาะค่ะ แสดงว่ามีบุญ มีวาสนา
แม่วาสนา
ค่ะ ได้มาเจอปู่
เจ้าปู่ก็ได้แม่วาสนา
จ้ะ
มันก็ได้วาสนา
นี่คือปู่ฤาษีสุรัตน์
30เนาะ
นั่นนะ
ครับ
ปู่พิธีอะไรง่ายไม่ต้องมีพิธีอะไรไม่ปู่วันนี้ ต้องทำพิธีอะไรพี่ปู่วันนี้
ถ้าเขาเปิดให้แล้ว
เขาเปิดแล้วปู่
วันที่1รู้เลย
ครับ
ถูกไม่ถูกรู้เลย
ครับ
ไปซื้อเอาเลย
ครับ
ซื้อหวย
ตัวไหนเนาะ
รับประกันเลย
ครับ
ทั้ง3ตัว2ตัว
ตอนนี้ปู่ได้เลขมาหรือยังครับ หรือว่า
ได้มาแล้ว
อ๋อ
แต่เขาจะเปิดให้จริงหรือเปล่าไม่รู้
ครับ
ถ้าดูก่อน
ครับ
โอ้ยปู่ คนอยากให้ปู่เนาะปู่นี่เลยเนาะง่ายๆนะเขียนง่าย
ฝันบ่ปู่
ฮะ
ฝันบ่ค่ะเลขฝันบ่
เขามาบอกเองแล้ว
โอ้เขามาบอกเอง
สาธุ
เป็นเสียงเลยบ่ค่ะ
อ้าวฝันนั่นแหละเขามาบอกเลย
อ๋อ
หลวงปู่สวงบอกมาบอกครับหรือว่า
ครับ
หลวงปู่สวง
ลูกอยู่กรุงเทพบวช โทรมาบอก ระวังดีๆนะพ่อ คนที่ไม่ซื่อสัตย์ พ่อจะตายนะ ลูก ผู้ชายบวชอยู่กรุงเทพ อยู่วัดบวชสามเสน บวชอยู่20 กว่าพรรษาแล้วไม่สึก โทรมาบอก คนไม่ซื่อเดี๋ยวตา เอาพ่อตายนะ ลูกมันลูก
อืม
ปู่ไปอยู่แบบ
สมถะ
ธรรมะมาม่าปลากระป๋องปู่ อยู่ยังไง
ไอ้หนูมานี่
มานี่ลูก
เร็ว มานี่
มาเนี่ยปู่มา
<laughs> มาหาตาดู
กลัว ไม่ต้องกลัวลูก
นะ
จุดธูปแล้วไม่กลัว
จะเคาะหัวให้
ตาเคาะหัวให้
ให้ฉลาด
ให้ของดีมาลูกมา
มาถูก
ให้เรียนฉลาดหันหน้าไป นั่งนั่งนั่งลูกนั่ง
อืม
ให้เป็นนายใหญ่นะ เรียนให้ฉลาด อย่าให้ไม่เคาะไม่ไล่ให้โตเร็วๆ ให้อายุ90 100 ปีนะ ให้เรียนฉลาดเป็นหมอใหญ่
สาธุก่อนสาธุ
สาธุ
ดีแล้ว
ให้ของดีหนูแล้ว
ไว้ของดีหมดแล้ว
ให้ของดีน้องจูนนะคะ
น้องจูน
ชื่อน้องจูนเหรอคะ
น้องจูน
อ๋อน้องจูน
ให้ของดีน้อง
ดีแล้ว หนูดี
เห็นปุ๊บเรียกปั๊บเลยเนาะ
ได้มาเจอ
ได้มาเจออยู่แล้วได้มาเจอฮะ ให้โชคหกลาภใช่ไหม หมดนี้แล้ว อายุเท่าไหร่นะเมื่อกี้
ให้ถึงอายุ90 100 ปี
สาธุ910
เนาะ910
90 100 ปี ได้
90 100